สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้ามาต่อด้วยอีกอีกข่าว อันนี้เป็นข่าวที่ เป็นข่าวที่อยากเล่า เป็นข่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน กุมภา ปี สองพันยี่สิบสี่ ณ เวลา สามโมงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วข่าวนี้ เป็นข่าวที่แบบ อืม มีมูลค่า และก็น่าตกใจ เพราะว่าทาง พนักงานที่ รายงานข่าวที่ออกข่าว เขาเขียนว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอ โดยที่พนักงานคนนี้นะคะ ทำงานมาในระยะเวลา สามสิบแปด ปี แต่ไม่เคยเคยเจออะไรประมาณอะไรขนาดนี้เยอะแยะอะไรขนาดนี้ตั้งแต่ทำงานมา แล้วก็ไม่เคย ไม่เคยแม้จะเฉียดใกล้กับ ของเหล่านี้ที่แบบมีราคามูลค่าขนาดนี้ โดยที่ พนักงานคนนี้นะคะ เขาทำงาน เกี่ยว เอ่อ เขาทำงานเป็นทล ทลก็คือที่ว่าศุลกากรนะคะ โดยที่วันนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภา เขาทำงานอยู่แล้วทีนี้ โดยทางที่มีรถมีโดยที่มีรถขับเข้ามาก็คือ รถนะคะเป็นป้ายทะเบียนของประเทศเยอรมันขับเข้ามาเขาก็โบกจอดธรรมดานี่ค่ะตรวจตรวจรถตรวจตาธรรมดา เพราะว่ามัน คือ ประมาณว่า เป็นเข้าออกอะค่ะเข้าออกเข้าออกเข้าประเทศนอร์เวย์ออกประเทศนอร์เวย์ก็จะผ่านด่านใช่ไหมคะผ่านด่านตรวจ ตรวจศุลกากรตรวจว่าคุณมีของมีค่าอะไรไหมคุณเอาแอลกอฮอล์เข้ามาเกินกำหนดไหมคุณเอาของมีค่า หรือว่ามีราคาหรือว่าผิดกฎหมายเข้ามาก็จะมีนี่แหละค่ะเป็นด่านด่านตรวจ แล้วทีนี้พอด่านตรวจตรวจเนี้ย เขาก็ ให้เปิด เนี่ยค่ะตรวจไปตามรถแล้วทีนี้พอ รถคันนี้เปิด อ่าเขาเรียกอะไรนะ เปิดท้ายรถพอเปิดท้ายรถเสร็จปุ๊บพนักงานก็แบบทั้งอึ้งทั้งทึ่งว่าเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอรู้ไหมคะว่า พนักงานศุลกากรเขาเจออะไร พนักงานด่านตรวจเนี่ยค่ะเขาเจอทอง เป็นทองคำแท่ง มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดใหญ่สุดก็ห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนี่ก็จะประมาณ น่าจะสี่สิบ สี่สิบบาทบ้านเรา ก็คือในจำนวนทองทั้งหมด มีทั้งเป็นทองแท่งแล้วก็เป็นคล้ายๆชิปนะคะเป็นชิปอย่างนี้นะคะที่เขาซื้อไว้ ทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเลยสิบเอ็ดกิโล คิดดูนะคะว่ามันเยอะขนาดไหน สิบเอ็ด กิโล แล้ว ในไม่ไม่ใช่แค่ทองนะคะ ยังมีพวกเครื่องประดับอย่างอื่นที่ตีมูลค่าไม่ได้ นั่นก็คือ ทางภาษานอร์เวย์เขาเรียก สเตน ก็คือจะเป็นพวกเพชรพวกพลอย อันนี้ยังตีราคาไม่ได้ เขาก็ จับมาพอพอเขายังไม่ได้จับนะคะ เขาก็ หยุดรถคนนั้น หยุดรถคนนั้นแหละ แล้ว มาทำการ ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง พอตรวจสอบแล้วพบว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายคนเยอรมัน อายุ หกสิบ ปี แต่ว่าอาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์มามาหลายปีแล้วค่ะ ก็คือเป็นคนที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์ แต่ว่าเป็นคน เยอรมัน รถก็คือเป็นรถป้ายเยอรมัน เขาขับเข้ามาโดยที่ พนักงานก็ ถามเขาว่า ทองนี้ถูกกฎหมายไหม แล้วเขาได้มายังไง เขาบอกว่า ทองเนี้ย เป็นทองที่เป็นเงินเก็บเขาโดยที่เขาเก็บเงินแล้วก็เขาซื้อทอง โอ้โห ต้องมีเงินขนาดไหนอะถ้าตีมูลค่าทองนะคะ ไม่รวมเพชรพลอย หรือว่าไม่รวมเครื่องประดับอย่างอื่นที่ยังหาราคาไม่ได้ อยู่ในราคา เก้า ล้านโครน โอ้โห เก้า ล้านโครนนี่แบบบ้านหลังหนึ่งนี่ก็จะประมาณ ห้าหก ล้านที่หลังใหญ่ๆ เจ็ดแปด ล้าน เก้า ล้านโครนนี่คือเยอะมากเลยนะคะ ก็คือ สามสิบ สามสิบ กว่าล้านบาทนะเท่ากับถูกลอตเตอรี่แบบรางวัลใหญ่ๆเลยนะ สามสิบสี่สิบ ล้านบาทนะแล้วทีนี้ ก็เลยถามว่าแล้วทำไมผู้ชายคนเนี้ย ไม่ ไปเสียพนักงานเขาถามนะคะว่าเธอได้มาแบบถูกกฎหมายไหม เขาก็บอกฉันได้มาแบบถูกกฎหมายนะ โดยที่ถูกกฎหมายของเขาเขาหมายถึงว่ามันเป็นเงินเก็บของเขาแล้วเขานำเงินเก็บนั้นน่ะไปซื้อทอง เพื่อที่จะเอาทองเก็บไว้บ้านเราก็เรียกออมทองใช่ไหมคะ ซื้อทองแล้วออมไว้อะเผื่อวันหนึ่ง ตกอับหรือว่าเผื่อวันหนึ่งต้องการใช้เงินก็เอาทองนั้นไปขาย เขาพูดประมาณนี้ แล้วทางพนักงานศุลกากรก็เลยถามว่า ไหนล่ะใบเสียภาษีของเธอเออ ประเทศนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาทองเข้ามาหรือว่าเก็บทองหรือว่าเอาทองเข้ามา เราต้องแจ้งด้วยนะคะ แจ้งศุลกากร แจ้งเสียภาษี ว่าเรามี อของมีค่าเท่านี้เท่านี้ แล้วเขาก็จะตีภาษีตีมูลค่ามาแล้วเขาก็จะตีเป็นภาษีว่าคุณจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เขาก็บอกมันเป็นเงินเก็บฉัน มันเป็นของมีค่าของฉันแล้วทำไมฉันต้องบอก เขาก็เลย ทำไงนะไหมคะเขาก็เลยยึดค่ะยึดทองนั้นนะทั้งสิบเอ็ดกิโลยึดเอาไว้เลย แล้วก็ส่งต่อไปที่ตำรวจตำรวจก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะทำยังไงต่อกับทองนะคะแล้วทีนี้ รู้ไหมคะว่า ทองสิบเอ็ดกิโลเนี้ยต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เป็นเงินนอร์เวย์นะคะ สองจุดเก้า ล้านโครน <laughs> มีทองมูลค่าเก้าล้านกว่าโครนต้องมาเสียภาษี สองจุดเก้า ล้านโครนนะคะ เสียภาษีให้ที่จะนำเข้าอะค่ะ แต่ถ้าเขาเสียถูกภาษีเสียภาษีถูกกฎหมายนำเข้าโดยถูกกฎหมายโดยแจ้งเสียภาษี เขาก็จะได้ทองนี้ไปแล้วก็จะได้ภาษีคืนส่วนหนึ่งไม่ได้หมดนะคะแต่จะได้ส่วนหนึ่งคืนอย่างเขาซื้อทองมาจากประเทศ เยอรมัน เขาก็จะแจ้งก่อนที่เขาจะข้ามเขตแดนเขาต้องแจ้งเข้ามาทาง เขาต้องแจ้งเสียภาษีในประเทศเยอรมันว่าเขามีทองแล้วเขาก็จะมีใบ แล้วถ้าเกิดเขาเสียภาษี สองจุดเก้า ล้านโครนเขาก็จะได้เงินคืนค่ะเงินเงินที่เสียภาษีไปอ่ะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็เป็นส่วนเยอะส่วนน้อยค่ะที่ไม่ได้อ่ะเหมือน เหมือนที่ Nokeang ไปซื้อรถฟรุตทักจาก ประเทศสวีเดน Nokeang ก็แจ้งเสียภาษีที่ประเทศสวีเดน พอเรา ลากมาข้ามเขตแดนเขาก็ตรวจนะคะข้ามเขตแดนนอร์เวย์แล้วก็เอ้สวีเดนนอร์เวย์เขาก็ตรวจตรวจเสร็จเราก็มีใบเสียภาษีเรียบร้อยพอกลับมาเราก็ทำเรื่องขอภาษีที่เราจ่ายไปอะคืนไม่ได้หมดนะคะไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ส่วนเยอะค่ะส่วนน้อยที่เสียไปเงินภาษีแต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำเลย ก็เลยโดนยึดทอง แล้วก็ต้องโดนภาษีอีกนะคะ เขาต้องให้จ่ายภาษี คุณก็ต้องจ่ายภาษีแล้วก็โดนยึดทองแต่ยังไม่รู้ว่าตำรวจอ่ะจะเอาทองไปทำยังไงอันนี้ก็แบบเฮ้ยลุ้นนะแล้วมีในหลายๆเพจที่ หลายๆคนและคนไทยนะคะอยากนำ ทองแท่งเข้ามาในประเทศนอร์เวย์หลายคนบอกทำได้ไหม ทำยังไง ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าให้นำฟอยล์อะค่ะฟอยล์ห่อกระดาษไอห่ออาหารน่ะ ห่อแล้วมันจะเป็นการที่ เวลาเข้าเครื่องตรวจแล้วมันจะตรวจไม่ไม่เจอว่าเป็นทองอันนี้ Nokeang ไม่รู้นะคะไม่ไม่ไม่เคยทำก็เลยไม่รู้เพราะว่าไม่เคยมีทองเยอะขนาดนั้นถ้าใครเคยมีประสบการณ์อย่างนี้หรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับ กับทองแบบนี้ ทำยังไงก็คอมเมนต์มานะคะแต่ด้วยความที่หลายๆคนนะคะที่ประเทศ นอร์เวย์นะคะ คนไทยนะคะ ถ้าบางคนนะคะ ถ้าจะเอาทองเข้ามาต้องแจ้งล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณทองแท่งนะ แจ้งล่วงหน้า แจ้งเสียภาษีนะคะ แล้วก็มาถึงก็ทำเอาเรื่อง ทำขอภาษีคืน ก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ทำ ก็โดนค่ะ ถ้าคนโดนตรวจแล้วมีทอง ทองไม่ว่าทองรูปพรรณทองแท่งเยอะเขายึดเลยนะคะ แล้วเขาไม่คืนด้วยนะคะ มันเคยมีเคสเคสหนึ่งที่เป็น น่าจะเป็นเป็นเป็นคนไทยที่นำทอง ทองรูปพรรณเข้ามา น่าจะ สิบแปด สิบเก้า บาทนะคะ แล้วเขาตรวจเจอ ที่ออสโล เขาตรวจเจอ แล้วทีนี้ด้วยความที่เขาก็สัมภาษณ์นะคะ พนักงานก็สัมภาษณ์ว่า เอ้ย คุณได้ทองมาจากไหน แล้วทางสามี สามีของผู้หญิงไทยก็บอกว่า มันเป็นของขวัญ ฉันซื้อของขวัญให้เมีย ทางพนักงานเขาก็รู้แล้วนะคะ ว่าทองเป็นเส้นน่ะ สิบเก้า บาท เส้นสลึงหนึ่งเส้นห้าสิบตังค์ มัน มันหลายเส้นนะ รวมกันทั้ง รวมกันทั้งหมดเป็น สิบเก้า บาทอะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ คุณจะซื้อของขวัญให้เมียคุณที่แบบเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยหลายเส้นยิบยิบย่อยๆ แล้วก็มีเส้นหนึ่งบาท มันเป็นไปไม่ได้ เขาก็แบบมันไม่ make sense คือมันไม่ใช่อ่ะ ตอบมายังไงมันไม่ใช่ เขาก็รู้ พนักงานเขาก็รู้ เขาก็แต่เขาก็พยายามคุยนานนะคะ แล้วทางคนไทยก็พยายามยื้อว่า เฮ้ย มันเป็นของฉันนะ มันเป็นของฉันนะ แต่ด้วยความที่เขาเอาเข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมาย ถึงแม้มันจะเป็นเงินคุณที่ซื้อก็ตาม แต่คุณเอาเข้ามาโดยที่คุณไม่แจ้ง คุณก็ต้องโดนยึดค่ะ แล้วก็โดนปรับ ยึดไม่พอเขาปรับด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาปรับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ยึดคือยึดไปเลย ทอง สิบเก้า บาทค่ะ ยึดไปเลย ก็เป็นเงินไทยก็ไม่แน่ใจว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาตอนนั้นทองน่าจะ สองหมื่น สองหมื่นห้า ตอนที่เขาโดนยึดน่าจะสี่ สาม สี่ สาม สี่ สามปี สี่ปีที่แล้วค่ะ ที่ผู้หญิงไทยคนนี้โดนยึดแม่เนาะ เออ เพราะว่า นี่คนไทยอ่ะ คนไทยก็คือออมทอง มัน มันเป็นเรื่องปกติ แล้ว นั่นแหละค่ะ ถ้าใครจะเอาทองเข้ามาประเทศนอร์เวย์ หรือว่าเอาทองออกนอกประเทศนอร์เวย์ อันนี้ก็เคยเจอเวลา เวลาที่เพื่อนคนไทยหลายๆคนที่แบบ เฮ้ย ไปเมืองไทยกลัวที่แบบ อ่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานใช่ไหม กลัวไปเมืองไทยแล้วแบบ ใช้เงินหมดแล้วจะไม่มีเงินแบบ ไม่มีเงินใช้อ่ะ ที่นอ ที่เมืองไทยอ่ะ พอไปเมืองไทยก็เห็นหลายๆคนนะคะ ก็ใส่ทองไป ใส่ทองกลับไป หลายๆคนก็ใส่ทองกลับไปที่เมืองไทย คือแบบเวลาฉุกเฉินก็สามารถขายได้ที่เมืองไทยก็เอาเงินนั้นน่ะมาใช้มาหมุน เพราะว่าตอนเรากลับเมืองไทยเราไม่รู้ว่า เราจะใช้จ่ายหมดขนาดไหนบางคนคือหลายๆคนอย่าง หลายๆคนเลยแหละ คือประเมินค่าใช้จ่ายไม่ได้ว่าเราจะใช้ขนาดไหนอย่าง Nokeang เอง Nokeang ก็จะแบบ คิดว่าเฮ้ยน่าจะใช้เท่านี้เท่านี้แล้วก็ ที่ไหนได้มันเกินเกินงบมาตลอดเลย เกินงบทุกทีก็เลยแบบอืม ก็แต่ยังโชคดีที่ว่า Nokeang ไม่จำเป็นต้องเอาทองกลับไปเพราะว่า Nokeang มีแบบมีสำรองว่าถ้าเกินมาคงคงเกินประมาณนี้แล้วก็ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเกินมาทีไรก็แบบ <laughs> ขอสามีจ้ะ <laughs> ขอสามีก็คือตอนที่ไปเมืองไทยกับลูกเราก็ควักเต็มที่ใช้กับลูกเต็มที่คือลูกอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากทำอะไรอยากซื้ออะไรอยากมีประสบการณ์อะไรใหม่เราไปแต่พอพ่อใหญ่ตามมาใช่ไหมคะเราก็จะไม่ไม่ใช้เงินของเราละ <laughs> ใช้เงินของสามีละ <laughs> เพราะเงินของเรามันหมดไปตั้งแต่พาลูกมาละ โอเคใครเคยมีประสบการณ์ แบบนี้เขียนคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเคยมีไหมประสบการณ์แบบนี้แบบนี้หรือว่าออมทองยังไง คือแบบ คนไทยเขาออมทองกันยังไงคนไทยที่เมืองไทยแต่คนที่นอร์เวย์มีการออมทองอีกแบบหนึ่งว่าจะจบคลิปแล้ว ในนอร์เวย์มีการออมเงินแล้วก็ออมทองอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือโดยการที่เล่นแชร์ ก็จะมีคนไทยหลายๆคนที่นำทองเข้ามาประเทศนอร์เวย์แล้วก็ ไม่รู้เขานำเข้ามายังไงนะคะเป็นทองรูปพรรณเนี่ยค่ะก็จะเอามา ทำเป็นแชร์แบบแชร์ออมทอง ก็ อันนี้ก็ไม่เคยเล่นนะนะก็อาจจะแบบเขาอาจจะทองอาจจะในราคา สองหมื่นห้าพัน เขาอาจจะมาขายในราคา สามหมื่นห้าพัน โดยที่เขาไม่ได้ขายเป็นครั้งเดียวเป็นเงินสดเก็บครั้งเดียวเขาก็จะเก็บเป็นรายเดือนรายอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาได้ ได้อะไรนะเขาได้ กำไร พันหนึ่งสองพันสามพันสี่พันโครนเขาก็เอาแล้วก็โอเคนะสำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่มันมีนะคะแบบเออหลายๆคนอย่างตรงอย่างเนี้ยเห็นเสื้อผ้าก็อยากได้เสื้อผ้าก็มีหลายๆคนที่เก็บเงินไม่อยู่แล้วแบบเฮ้ย ออมทองอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถ้าจะออมจริงๆนะคะ Nokeang แนะนำว่าต้อง ส่งกับคนที่ ซื้อทองกับคนที่ไว้ใจได้ กับเท้าแชร์ใหญ่ๆไว้ใจได้ถ้าไม่งั้นก็คือจะแบบจะโดนโกงเพราะมันก็จะมีแบบโกงกันว่าเฮ้ยออมทองนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทองมีนะคะมี นั่นแหละค่ะการออมทองของเมียฝรั่งแล้วก็ มันมันเป็นอะไรที่แบบถ้าคนไทยมันก็แบบเนาะมันอยู่ที่ไหนมันก็มีแชร์ทองแชร์อะไรเงี้ยมันมีทุกที่อ่ะขอให้คนไทยไปอยู่มีทุกที่แล้วประเทศอื่นมีไหมคะการมีแชร์ทองหรือว่าออมทองแบบรูปแบบไหนคนที่อยู่เยอรมันหรือว่าอยู่สหรัฐคนที่ได้ดู Nokeang เล่ามาหน่อยค่ะว่าการออมทองของ คนไทยในประเทศอื่นเป็นยังไงแต่สำหรับในประเทศนอร์เวย์นะคะคนไทยก็จะนี่แหละค่ะก็ส่งส่งทองแชร์ทองแล้วก็ซื้อทองซื้อโดยที่เราผ่อนเป็นรายเดือนอาจจะปีหนึ่งหรือว่าสองปีสามงวดสี่งวดแล้วแต่ตกลงกัน แล้วก็มีการ ขายทองแบบ ขายทองด้วยนะคะก็ ก็แล้วแต่ว่าคนซื้อคนตกลงแต่ส่วนมากคนที่ ทองที่ เห็นลงในเพจนะคะทองที่คนไทยเอามาขาย เขาบอกว่าเป็นทองที่แบบน้ำหนักไม่ค่อยดีทอง เป็นทองที่มีเปอร์เซ็นต์ทองน้อย Nokeang ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นยังไงถ้าคนที่เข้าใจนะคะเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่า ถ้าจะซื้อทองที่นี่นะคะซื้อทองกับคนไทยที่เอามานำมาขายที่นี่เอามาทำมาเปิดแชร์ทองที่นี่ แล้วพอเขาเอาทองนั้นนะคะกลับไปขายที่เมืองไทย แล้วร้านทองบอกว่า มันมันเป็นทองที่มีเปอร์เซ็นต์ทองน้อยกว่า น้อยกว่า เก้าสิบหกจุดห้า หรือ เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ราคาน้อยกว่าหรือว่าบางร้านบอกไม่รับซื้อมันเป็นทองที่แบบ ทองในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอ่ะ Nokeang ก็บอกเออมันมันมีด้วยเหรอเขาก็บอกว่าถ้าอยากได้ทองที่แบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆหรือว่าทองแท้จริงๆอ่ะต้องไป ต้องไปซื้อที่เยาวราชแต่อันนี้หลายคนบอกว่าเป็นทองมาจากพัทยา Nokeang ก็ไม่ได้รู้นะคะอันนี้คือมาเล่าให้ฟังถ้าใครเคยเจอที่แบบซื้อเคยซื้อทองจากแม่ค้าที่ที่เอาทองมาขายที่ต่างประเทศแล้วเอาทองมาจากพัทยามันคืออะไรคะเขาบอกว่าทองที่เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ แล้วก็บางร้านคือไม่รับซื้อเลยบอกให้ไปขายร้านอื่น โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาแต่อย่าถามแบบเรื่องที่แบบลึกๆลึกซึ้งอะไรเงี้ยไม่รู้จะมาเล่า คลิปหน้านะคะคลิปต่อไปจะไม่สัญญาว่าเป็นคลิปหน้าจะมาเล่าเกี่ยวกับคนนอร์ทเคยเห็นผีชื่อเรื่องผีเพราะว่า Nokeang ไปคุยกับเขามา สอง ปีกว่าๆผ่านมาแล้วแล้วแล้วถึงอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าคนนอร์ทคนนอร์เวย์นะคะมีประสบการณ์ผียังไงโดยที่บ้านเขาอะ ตั้งอยู่ข้างสุสานเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ไหมคะ กดกระดิ่งเวลาคลิปใหม่ๆขึ้นมาจะได้เตือนเตือนนะคะ ถ้ากด Super Thanks ให้หัวเงิน <laughs> หัวใจ ขอบคุณค่ะ ก็จะขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ คนที่เข้า <coughs> คอมเมนต์ Nokeang ตลอด เดี๋ยว Nokeang ถือน้ำมันปลาไปให้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ